โอเคครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ช่องบ่าวนาย studio นะครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ นี่บรรยากาศพายุเข้านะครับฝนตกฝนรินนะครับ เดินทางออกข้างนอกก็บ่ได้นะครับ โอ้ยตกอยู่เบิดมือเลยครับนี่ ผมก็ได้มาม่าทรงเครื่องแล้วครับ บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ เวลาตอนเห็นนะครับ นี่ก็จะมีไข่นะครับนี่ พริกสดกระเทียมหัวหอมนะครับตะไคร้ใบมะกรูดบ่ได้ใส่แต่ข่านะครับพริกป่นด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพบกับผมบ่าวนาย studio อีกเช่นเคยนะครับผม มาพร้อมกับบรรยากาศพายุเข้านะครับ <laughs> พายุเข้าครับตกอยู่บนมือเบิดเครื่องเลยพี่น้องนี่ครับ อย่าว่าสั่นอย่าว่าซี่เถอะ ผมออกข้างนอกบ่ได้นะครับ เมื่อนี้มีมาม่าทรงเครื่องนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ โอ้ ใส่ไข่น้องครับ มาครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งบรรยากาศฝนตกนะครับคันว่าสิบ่ลงคลิปก็สิบ่คือนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมถ้าถูกใจก็ให้กดไลค์นะครับ ถ้ามักหลายๆก็ให้กดแชร์นะครับผม มีพริกสดน้ำไหลพี่น้องเลย ว้าว ว้าว รสชาติได้ใจแห้ง โอ้อยู่ใกล้ใช่นอกบ้าน รสชาติได้ใจ ตกมาก็ดีกันเหรอครับ เขาจึงสิมีน้ำ ใบกะเพราป่าครับหอมขนาด บอกเลยครับ เอามาเพิ่มมูลค่ามันครับ ใบมะกรูดนะครับ ผู้ใดมีข่าก็ใส่ข่านะผมบ่มีครับใส่ตะไคร้ใบมะกรูด พริกสดหอมกระเทียม มะเขือเทศนะครับ ไข่ครับ โอ้ สุดยอด ว้าว โอ้สุดยอดเลยครับ แซ่บไปเลย โอ้ สุดยอดแล้วครับ ไปลองเห็ดมึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ตกบนมือเลยครับ ฝนเดี๋ยวพาเบิ่งทงหน้าครับ เสียงเขียดฮ้องแล้วตอนนี้ น้ำขังล่ะ อ๋อคลองน้ำไหลแล้วครับ แต่ในนายังบ่ทันมีน้ำนะ อ๋อ บ้านพี่น้องตกบ่น้อครับเนาะ แล้วก็มีเสียงเขียดฮ้องแล้วครับ โอ้เขาเจ้าเอาควายไปล่ามนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮากำลัง เขียวเลยบัดครับพี่น้องเอ้ยฝนตกมาแล้ว ช่วงว่างหันก็รอแต่ฝนนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ช่องบ่าวนาย studio นะครับผม บรรยากาศฝนตกจริงๆ นอนอย่างเดียวครับคือบอกกับเบิ่งหนังนะครับ